กรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรได้มีการคาดการณ์ลักษณะภูมิอากาศในช่วงฤดูฝนที่จะถึงนี้ว่าประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูฝนประมาณสัปดาห์ที่สามของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ปกติแต่ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนถึงต้นเดือนกรกฎาคมจะเกิดภาวะฝนทิ้งช่วงประมาณสองสัปดาห์จากนั้นจะมีฝนตามปกติและจะเพิ่มมากขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคมคาดว่าในช่วงปลายฤดูฝนอาจจะมีพายุจรพัดผ่านเข้ามาในประเทศไทยได้ กรมชลประทานจึงได้วางแผนบริหารจัดการน้ำในฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อให้ปริมาณน้ำต้นทุนในอ่างเก็บน้ำมีเพียงพอสำหรับการใช้น้ำตลอดฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวมทั้งเก็บกักไว้ใช้ในฤดูแล้งที่จะถึงนี้โดยได้ดำเนินการจัดสรรน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศให้เพียงพอตลอดทั้งปีส่งเสริมการปลูกพืชฤดูฝนให้ใช้น้ำฝนเป็นหลักใช้น้ำชลประทานเสริมกรณีฝนทิ้งช่วงเท่านั้นบริหารจัดการน้ำท่าให้มีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยระบบและอาคารชลประทานและดำเนินการเก็บน้ำในเขื่อนให้มากที่สุดไม่ต่ำกว่าเกณฑ์เก็บกักน้ำต่ำสุดในช่วงเวลาเพื่อความมั่นคงในการอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศ ปริมาณน้ำจัดสรรในช่วงฤดูฝนสี่เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยาตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แบ่งเป็นน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภควันละ เจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อการรักษาระบบนิเวศวันละ แปด ล้านลูกบาศก์เมตรและเพื่อการเกษตรต่อเนื่องอาทิไม้ผลอ้อยวันละ สาม ล้านลูกบาศก์เมตรรวมความต้องการน้ำต่อวัน สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร โดยแบ่งการจัดสรรน้ำออกเป็นสองช่วงคือตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อัตราสูงสุดวันละไม่เกิน สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรและตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อัตราสูงสุดไม่เกินวันละ สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
เรื่องของการระบายน้ำในเขื่อนนะครับ เราเนื่องจากว่าความชัดเจนในขณะนี้เนี่ยถึงแม้ว่าค่อนข้างจะน่าเชื่อถือได้ แต่ผมก็ไม่ประมาทนะครับ ก็ยังคงให้การบริหารจัดการน้ำจากเขื่อน ยังคงเป็นไปตามปกติอยู่
ขณะที่สถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่ชลประทานลุ่มน้ำเจ้าพระยาคาดว่าณวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปริมาณน้ำต้นทุนจากสี่เขื่อนหลักจะมีน้ำใช้การได้เพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรอยู่ในเกณฑ์น้อยมากไม่สามารถสนับสนุนภาคการเกษตรได้ต้องสำรองน้ำไว้ให้มากที่สุดและสนับสนุนการใช้น้ำด้านการอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศเท่าที่จำเป็นโดยการเพาะปลูกให้ใช้น้ำฝนเป็นหลักโดยใช้กลไกของระบบและอาคารชลประทานในการจัดการน้ำท่าให้มีประสิทธิภาพสูงสุดแยกได้สองส่วนคือพื้นที่ลุ่มต่ำประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนไร่แนะนำให้เกษตรกรทำการเพาะปลูกได้เมื่อกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศการเข้าสู่ฤดูฝน ส่วนในพื้นที่ดอนที่มีพื้นที่ประมาณ หกล้านสองแสนไร่แนะนำให้เกษตรกรทำการเพาะปลูกได้ตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป
แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับขณะนี้ทางทางคาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ยการปลูกหรือการทำเกษตรเนี่ยนะครับก็จะกลับไปใกล้เคียงกับ ตามปกติ นะครับหรือการธรรมชาติที่เคยได้ดำเนินการมาอยู่แล้ว
ในส่วนของลุ่มน้ำแม่กลองปีนี้คาดว่าปริมาณน้ำต้นทุนและปริมาณน้ำท่าจะเพียงพอจึงแนะนำให้เกษตรกรทำการเพาะปลูกพืชฤดูฝนได้ตามปกติตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป